ถนนแม่สวยจังหวัดเชียงราย ถนนเส้นทางไปเชียงใหม่
อันนี้อะไรอ่ะ
เส้นทางหลักค่ะ ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ นี่นี่นี่ โอ้ โหดสัตว์
ตรงนี้ก็น่ากลัวไปนะ
โหดสัตว์เลยค่ะ โอ้ลึกประมาณสองเมตรค่ะ อันนี้โหดมากค่ะ ยุบไปเลยเท่านั้น โหดเกินไปแล้วค่ะ ดูนี่
เฮ้ยข้างนี้ก็มี
ข้างนี้ก็ใช่ค่ะ
ข้างนี้ก็ผวาเหมือนกัน
ลึกมากเลยค่ะ
พี่เห็น น่าเกือบสาดตอนที่ละ
นี่ค่ะ สูงมาก สองเมตร
เร็วๆพี่ฟิน
แผ่นดิน